ใช่ไหม
ไปตัดต้นมัน
ไปตัดต้นมัน
ถ้าไม่ชอบคนรวยก็ใช่
ไปเจ้าคนอ่ะ ไปตัดต้นมันมาพรุ่งนี้
ก็มี
ไม่ต้องการคนรวยเขาก็ไม่ได้จ่ายตังค์ไง
ไปไหมอ่ะ ลงนิดมั่ง
เขาก็ไม่ได้จ่ายตังค์มาทำสวนเอาเอง
ด้วยตัดต้นมันไปหรือเปล่า
จ้ะ
ไปปะล่ะว่างปะล่ะ
ของใครอ่ะ
ของเท่าแก่แจ็ค คนบ้านหนองแหละ
อืม
ตัดตรงต้นตัดตรงดิฟมอน เขาเอา20,000ต้นตอนนี้มีพี่ปื๊ดแอมพี่ซิวแม่อาอิด
อืม เอา20,000ต้นนะ
ใช่ มี5 คน ตอนเนี้ย คนแก่เขาก็ตัดได้ประมาณ3,000 ต้นนะ
เก่งมาก
แม่ได้3,200มันเนี่ย
อืม
แม่ได้ 3,200
ไม่ตัดแล้วเราต้องโลมให้เขาไหมหรือว่า
รวมแบบไหนอ่ะ
<coughs> หรือเรานอนไว้
ไม่เราตัดเราก็ตั้ง100ไงเราตั้ง4 มัดไงตั้งแบบของพี่เนื่องเนี่ย
อ่า
เห็นของพี่เนื่องไหม
ตั้งเป็นซุ้มไปซุ้มไว้ใช่ไหม
ใช่สมมติเราตัด6 แถวใช่ไหมเราก็ตั้งตรงกลางไปอ่ะเราก็ตั้ง 4 แถวอ่ะ
อืม อืม อืม
มัดละ25 ต้นใช่ไหมล่ะแล้วก็เอามารวมกัน4 มัดอ่ะ100 พอดี
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
อืม
มีงานให้ทำไหมครับ
อืม
ก็นี่ไงเขาต้องการคนมาดูแลสวนอยู่เพราะว่าเขาปลูกผลไม้ไปเยอะแยะแต่ว่าทุเรียนปลูกแล้วไม่ติด
ว่าแม่ลวก
โทษโทษโทษ
ทุเรียนปลูกแล้วไม่เกิด
ไหนแล้วอ่ะ
ปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายแต่ว่าผลไม้อย่างอื่นก็ปลูกพอได้อยู่
ทุเรียนก็งอกอยู่พี่ตอนเนี้ยแต่ว่าแต่
แต่ว่า เขาก็กำลังวิ่ง
ต้นเล็กต้นเล็ก
ดูงานดูสวนหลายที่อยู่
ฮะ
พี่รู้นะคะน้องแทนพี่ตุ๊กว่า
ขอดูแล
อ๋อข้าวโพดต้มก็มาค่ะ
<laughs> อืม
มาโชว์นี่ร้อนๆเลย
อ่ะ ข้าวโพดต้มนะครับผมข้าวโพดต้มเติมเติมเติมร้อนๆเลย
ข้าวโพดต้มมันไม่ใช่คนต้มนะ
ร้อนจริงไหม ร้อนจริงหรือเปล่าล่ะเออร้อนจริงด้วย
ไม่ร้อนได้ไงควรออกขนาดนี้
พี่ตุ้ยบอกรักน้องลินหน่อยสิคะรักรักค่ะขอมือหน่อย
อืม พันอะไรเนี่ย
ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ดิ
อื
<laughs>
ม
โอ้ย
อิสา
พี่ตุ๊กพี่
พี่จ๋า
เกรงใจแอม
ตุ๊กน้อง
พี่จ๋า
กันหน่อย
แทนนะครับผม
หน่อย เขาหวานมากมายเลยเนี่ย
<laughs> เขาบอกรักแบบนี้นะบอกรักด้วยการแสดงออกนะครับ
น้ำจิ้มมันหวานไปป่ะ
ผมเคยไปปลูกเผือกสุดท้ายเขาก็เลือกมัน <laughs> มุกนี้
โอ้ย
โอ้ยมุกนี
อยากไปขายข้องมากเลยนี่ไม่มีที่
แหม
เนี่ย
แม่
ข้าวโพดหวานเนี่ย
เคยไปปลูกเผือกสุดท้ายก็เลือกมัน
เคยไปปลูกเผือกนะสุดท้ายเขาเลือกมันนะ
บ้านเราก็ทำไร่มันสำปะหลังกันเนาะเขาก็เลยเลือกมัน
เออ ใช่ไหมเออ
ตอนนี้มันราคาถูกพี่เขาไม่ค่อยเลือกมันหรอกเขาเปลี่ยนจากปลูกมันแล้ว
โอ้ อย่างหวานเลยอ่ะเนี่ยอยากไปขายมากเลย
คนนี้ก็โสดน้องบ่าวคนนี้ก็โสดชื่อน้องแอมอันสวัสดีบ่าวเพชรหน่อยสวัสดีบ่าวเพชรหน่อย
ปลูกเผือก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ บ่าวเพชรเป็นโสดคนดูแลสวน
วันนี้พูดเพราะมากเลยนะ คนแถวนี้เขามีแต่คนพูดเพราะ
พูดเพราะน่ารัก
ๆส้มตำก็มา
น้องเพชรคอจากพี่ตุ๊กนะครับผม
มีของแซ่บ
มาหาพี่ตุ๊กบางครั้งบอกรักพี่สุรชั
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยไม่ชอบอันนี้ ไม่รู้ทำยังไงไม่อร่อย
ยสุรชัย
อันไหนไม่อร่อย
อันเนี้ย
ยังเอ่ย
แอมไม่ชอบ
จะไม่อร่อย
เออใช่
แอมไม่ค่อยชอบรส
พี่ตุ๊กเขาบอกรักพี่สุรชัยยังอ่ะ
ส้มตำมาแล้ว
ว่าทำไมมัน
ได้ไปง่ายดอกแทนนะผม
อร่อยอร่อย วันนี้อากาศมันร้อนมาก
หมายถึงข้าวโพดมันร้อน
บอกทุกวันเวลาทุกชั่วโมงค่ะน้องแทนพี่ตุ๊กว่า
แอม ไปผักบ้านแอมมา
ว่าไงครับแม่ตุ๊กโอ้ยนะครับผม
น่ากินเนาะน่ากินผักสลัด
เรียกแม่ตุ๊ก
อร่อย
อ้าย
บ้านนี้มีผักสลัดเหลือหรือเปล่า
ว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล
นี่ อ้ยู่บ้านไปเก็บเอา
วส้มตำส้มตำถาดถาดโตๆเลย
โอ้บ้านแอมหมดเลยเมื่อกี้ที่ว่าจะกลับไปเก็บที่บ้านเลย
ไม่ได้เก็บมาไงก็ชวนแอมอยู่ว่าไม่รู้ว่าจะ
ไปเก็บผักสลัดที่บ้านแอม
ส้มตำถาดนะครับ
เออไปเก็บปะ
มีมะเขือ
ฮะ
มะนาวนะครับ
เขามีพี่จ๋ามี
อ๋อจ๋ามี
แล้วก็
ของเราหมดแล้วทำสลัดกิน
มะเขือเทศนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ
เราสลัดอันนี้
เอามาเถอะเขาจะกินกัน
หอมอ่ะ หอมมากเลย
เอาละ
อ่ะเดี๋ยวผมกินแทนเพื่อนๆให้เนาะ
ร้อนร้อน ไม่ได้ขอโทษนะ
นั่งร้อน
มะเขือเทศเนาะ
หลานสะใภ้อยู่สวรรค์เขต
เดี๋ยวผมกิน
ของบ้านพี่เหรอ
อืม
เดี๋ยวผมกินโชว์สักคำหนึ่ง
เขาขายอยู่บ้านใครอ่ะที่ตรงแทงน้ำอ่ะ
อืม
อ๋อมันพี่เอ
มีไหนไหน
อร่อย
อืมบ้านป้าม่าน
เห็นไหมเขา
เก็บไหนไม่ใช่
มันพี่เอที่ขายแตงโมไง
อ๋อแตงโม
เอาเธอไม่เก็บผักมากินกับส้มตำ
ก็ลืมนะ
แหมก็ผักอยู่บ้านแอมอยู่เต็มสวนเลยเดี๋ยวพี่จ๋าเอามาให้พี่จ๋ามี
อ๋อมีอยู่นะ
เพราะว่าจะกลับไปเก็บที่บ้านแล้วนะ
อยู่บ้านก็มีอ่ะกำลังงาม
บ้านใครบ้านพี่เปเหรอ
วันไหนคนมีคนจับปลาก็บอกเด้อเดี๋ยวนี้
ผักสลัดใช่ไหม ไม่พี่เปผักสลัดเหรอ
คนจับปลามาแล้วพรุ่งนี้น่าจะมา
ผักสลัดหรือเปล่า
อืม
พรุ่งนี้น่าจะรถมาส่งมาอยู่
ไม่หมายถึงผักบ้านพี่เปสลัดหรือเปล่า
แม่ตู้ขาพ่อให้
กาดหอม
อ๋อกาดหอม
ผมหน่อย
อือหือ
บ้านแอมผักสลัดนี้นะ
อืมเหรอ
อันนี้
อันนี้เก็บลงก่อน
ของป้าบ้านป้าม่านปะเนี่ย
ใช่ใช่
เรียกแม่ใช่ไหมพี่ตุ๊กเฮ้ย
ผักสลัด เอาไปกินกันไหน
บกกอกนี่ละดิ
เอานั่งนี่
พี่ตุ๊ก
แล้วแก้วอาจารย์
จ่ายกินสปาย
อ๋อ
ข้าวโพดหมดมาอีกได้นะ
ค่ะ
เอามันไปไหนแล้วเอามะเขือใส่แล้ว
ฮะเนี่ย
ขบวนร้อน
คอแห้งแล้วคุยเยอะน้องเพชร พี่ตุ๊ก น้องเพชร ขันแขวพี่ตุ๊กขันแขวนะ